กดไม่ลงขึ้นมา
ไม่กันหรอก
ไหนอะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมไหนเกมรถสัตว์เหรอ ลงว่ะ
ไม่ได้มาคนนี้นะมา
ไหน ที่ของการ หันกล้องไปฟัง
เพราะว่า
เดี๋ยวค่อยถาม
เป็นที
ไปดูมี
อะไร
การที่
ไปลองมี
เห็นแล้วเห็นแล้ว คนแรกนะคะคนตัวเล็ก
สอง
คนตัวเล็กครับ
น้อง
เล็กตัว
น้องนัท
น้องนัท
หัวหัวเหรอ มาเขามาทำอะไรที่ทรมานจัง มาเขามาทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไม่เดี๋ยวโทรมา
เออไม่โทรศัพท์เรา
นั่นแหละน้องนัท คนนี้ใคร
เออชื่อ คนตัวเล็กนะน้องนัทน้องนัทพี่แม็กกับน้องนัท เขาวิ่งเอวอีกเลย พี่ดู เออดูสิ ขอเข้ามาถ่ายคนที่หนึ่งถ่าย
เฮ้ยเขาอยู่ฝั่ง
เดี๋ยวทำไม่รู้ไหน
ไหน
แม่เจนนะครับ ดาราใหม่นะคุณนะ ดารา
พี่อยากดูเลย ไปจริงไหม
เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวพี่กัน กดอะไรอยู่
ไม่เหมือนกัน